รู้ไว้ประกันสังคม ไม่เชิงเป็นคำถามนะ อาจจะเป็นคำแนะนำนะครับ เพิ่มเติมมาก็คือคำถามคำแนะนำว่าคิดผิดแล้วที่ไปสมัครมาตราสามสิบเก้านะครับ ควรจะใช้มาตราสามสิบสามจนถึงอายุห้าสิบห้าเลยนะครับ จะได้รับเงินบำนาญที่เยอะหน่อยนะครับ อันนี้เป็นความเห็นนะครับจากท่านนี้ ซึ่งเป็นความเห็นขอขอบคุณมากเลยนะครับความเห็นเต็มๆ ขออ่านความเห็นเต็มๆ ทวนเล็กน้อยนะครับ คิดผิดแล้วไปสมัครมาตราสามสิบเก้าควรจะใช้มาตราสามสิบสามจนถึงอายุห้าสิบห้าเลย จะได้เงินบำนาญเยอะหน่อย มาตราสามสิบเก้าหักจากฐานเงินสมทบหรือเงินเดือนเนี่ยแหละ สี่พัน บาท สี่พัน กว่าบาท แต่หักแต่สามสิบสามหักจากฐานเงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บำนาญเลยต่างกันนะครับ นี่ก็ชัดเจนละนะครับ เป็นข้อความที่เสนอแนะแนะนำมานะครับ ซึ่งผมก็แนะนำหลายๆคลิปแล้วเกี่ยวกับเรื่อง อ่าถ้าไปส่งสามสิบเก้าจะได้รับบำนาญนะครับที่น้อยลงนะในช่วงถ้าส่งสามสิบเก้าในช่วงแบบใกล้ๆบั้นปลายอ่ะนะครับในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายอย่างเงี้ยนะครับที่ใช้เป็นฐานเพราะประกันสังคมในส่วนของกรณีบำนาญชราภาพใช้ฐานเงินสมทบหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับมาคำนวณนะครับซึ่งมาตราสามสิบสามอ่ะนะครับวิธีการคิดนะครับเขาคิดจากเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินเดือนแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นก็คือถ้าคุณเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็เท่ากับห้าร้อยก็ส่งแค่ห้าร้อยถูกไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับก็ส่งเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ส่งเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในส่วนของมาตราสามสิบสามอ่ะนะครับใครที่เงินเดือนสูงอ่ะมันก็ใช้ฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นแหละซึ่งในขณะที่มาตราสามสิบเก้าใช้ฐานเงินสมทบ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับซึ่งจะส่งในอัตราเท่ากันทุกเดือนก็คือ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะครับโดย ในส่วนของบำนาญเนี่ยเขาจะใช้ฐานเงินสมทบนะครับเป็นตัวคำนวณโดยใช้ฐานเงินสมทบหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็คือเอาฐานเงินสมทบหกสิบเดือน นะครับก่อนที่เราสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยมาบวกกันหารด้วยหกสิบ ก็เท่ากับ หกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับก็ใช้ฐานตัวนั้นในการคูณ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปอยู่ในมาตราสามสิบเก้าในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายพอดี มันก็ทำให้ฐานเงินสมทบ น้อยลงไป หรือฉุดฐานเงินสมทบลงไป เป็นผลให้เวลาเอาไปคำนวณ มันได้บำนาญออกมาน้อยถ้าเทียบกับมาตราสามสิบสามเพียวๆแบบ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพียวๆเลยเนี่ย น้อยมากนะครับเกือบสามเท่า นะครับด้วยฐานเงินสมทบมันต่างกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่มาตราสามสิบเก้าหากคุณอยากที่จะได้บำนาญไม่ควรส่งสามสิบเก้าเด็ดขาดแต่แน่นอนล่ะหลายท่านเนี่ยผมเคย นั่งฟังความคิดเห็นจากหลายท่านหลายท่านก็บอกว่าบางท่านอยากที่จะ ได้รับสิทธิประโยชน์ของมาตราสามสิบเก้าจึงยินยอมที่จะส่งมาตราสามสิบเก้าไป เพราะมาตราสามสิบเก้าไม่จำกัดอายุเลยเงื่อนไขของมาตราสามสิบเก้ามีแค่สามอย่าง หนึ่ง หนึ่ง ต้อง ออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับไม่เกินหกเดือน จึงจะสมัครสามสิบเก้าได้สองนะครับสอง ต้องไม่เป็นผู้ทุพพลภาพ นะครับ สามต้องส่งเงินประกันสังคมมาอย่างน้อยๆหนึ่งปี นะครับมาตราสามสิบสามอ่ะมันไม่ใช่เข้าไปมาตราสามสิบสามแล้วอยู่อยู่สองเดือนแล้วออกมาจะเข้ามาตราสามสิบเก้าได้ไม่ใช่ นะครับต้องอยู่ในมาตราสามสิบสามอย่างน้อยสิบสองเดือนถึงจะสมัครเข้ามาตราสามสิบเก้าได้นะครับเห็นไหมมันมีเงื่อนไขแค่สามข้อเท่ากับว่ามันไม่จำกัดอายุคุณจะส่งมาตราสามสิบเก้าไปเท่าไหร่ก็ได้ ซึ่งมาตราสามสิบเก้ามันจะคุ้มครองในส่วนของประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิตสงเคราะห์บุตรและชราภาพ นะครับ บางท่านสนใจในส่วนของมาตราสามสิบเก้าเพราะสิทธิประโยชน์เหล่านั้น ซึ่งพอผมฟังฟังความคิดเห็นเออมันก็ไม่ ผิดแปลกอะไร คือบางบางคนไม่ได้สนใจไอ้พวกบำนาญชราภาพอะไรเลยเขาสนใจสิทธิประโยชน์อื่นๆมากกว่า ซึ่งก็ทำได้นะครับผมจึงบอกเสมอในหลายๆคลิปนะครับ ว่าทุกมาตราเนี่ยมันมีประโยชน์ของมัน นะครับมันแค่ประโยชน์มากประโยชน์น้อยมันขึ้นอยู่กับว่าเราสนใจในส่วนไหนนะครับส่วนผลประโยชน์ส่วนไหนมากกว่ากัน นะครับ แต่ถ้าคุณหวังโฟกัสที่บำนาญแบบเพียวๆเลย สามสิบเก้าไม่ตอบโจทย์ ต้องเข้ามาตราสามสิบสามเท่านั้น หรือ คุณมาเข้ามาตราสามสิบสามพอคุณอายุ อาจจะสี่สิบเก้า ห้าสิบคือใกล้จะเกษียณแล้วไง แต่ดัน ถูกเลิกจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเหตุผลทำให้คุณต้องหลุดจากมาตราสามสิบสามนะครับ ออกจากการเป็นลูกจ้างถ้าคุณกะว่าเฮ้ยอายุเท่านี้คงไม่มีใคร รับเข้าทำงานกลับเป็นมาตราสามสิบสามได้อีกแล้ว นะครับแต่อยากคง ความเป็นบำนาญที่เยอะไว้อยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องส่งประกันสังคม นะครับหรือไปส่งมาตราสี่สิบแทน แต่มาตราสี่สิบมันก็จะ มีรายละเอียดที่ไม่ เยอะเท่านะครับแต่ในส่วนของ ชราภาพมันคนละส่วนกัน มาตราสี่สิบเนี่ยมันแยกเลยนะ มันไม่ได้อยู่ในส่วนของมาตราอ่าของกรณีชราภาพ นะครับมันเป็นของอิสระเพราะนั้นมันไม่ได้เอา ตัวคำนวณชราภาพของสามสาม สามเก้ามามา มาอยู่ในช่องมาอยู่ในช่องเดียวกันไม่ใช่คนละกรณีหรืออีกทางเลือกหนึ่ง ที่ผมคิดไว้นะสำหรับตัวผมเนี่ย ก็คือผมก็ใช้บัตรทองเนี่ยแหละหรือมีซื้อประกันเนี่ยแหละในกรณีที่ ถูกเลิกจ้างก่อนหรือลาออกก่อนมีเหตุต้องลาออกหลุดจากมาตราสามสิบสามตอนอายุเยอะๆแล้วอายุมากๆแล้วแล้วก็กลับเข้าไปทำงานไม่ได้แล้วจริงๆนะครับก็จะไม่ส่งแล้ว ไม่ส่งสามสิบเก้าไม่ส่งสี่สิบแล้วนะครับนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ รักษาในส่วนของบัตรทองแทน หรือถ้ามีประกันสังคมก็ควรวางแผนไว้นะผมยังแนะนำเรื่องการวางแผน ว่าประกันก็ควรจะมีเพื่อรักษาเรายามเจ็บป่วยไข้นะครับยามแก่ชราเงินเก็บอื่นๆก็ควรมีอย่าหวังทุ่มเงินทุกอย่างเอาไว้มาตราสามสามอย่างเดียวนะครับแบบหวังพึ่งบำนาญอย่างเดียว นะอันนั้นก็อาจจะไม่ไหวนิดนึงนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ NG-Review Chanel พูดคุยของสะสมธนบัตรไทยบัตรเติมเงินสแตมป์นะครับรวมไปถึงบัญชีเงินฝากการออมเงินนะครับหุ้นกู้ นะครับแล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับเรื่องราวต่างๆเราจะนำข่าวสารเหล่านี้มาพูดคุยและตอบในประเด็นต่างๆกันนะครับแล้วก็มีข่าวสารอื่นๆอีกนะสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูใน playlist นะครับตรงนี้นะกด playlist นะครับแล้วก็ดูหมวดหมู่ที่ผมได้จัดระเบียบเอาไว้นะครับท่านอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับกดปุ่ม playlist เพื่อดูทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆได้นะครับ